สวัสดีครับน้าๆทุกท่านครับมื้อนี้ผมนักสู้คนหลังเขาหนุ่มโรงงานสาวบ้านนะครับ สีม้าครับ สงเงียครับสงเงีย นี่นะครับ หัวอาหารครับ นี่ลุงดอนนะครับลุงดอน
ปังกะทิ
อังกะทิ อันนี้มะขวิดสูตรสอง ครับใส่ลงไปครับ
มะขวิด
มะขวิด มันไม่มีวันนี้ อันนี้กล้วยหอมนะครับ อันนี้เป็นสูตรปลานาดินนะครับ ของไอ้ หนุ่มโรงงานนะครับแล้วก็ฝากช่องนึงนะครับพี่ยงกับเจออมนะครับ เดี๋ยวสิมักไว้ สักมือสองมือ เสาร์อาทิตย์สิได้ไปเจอกันครับ ไม่รู้ว่าสิไปไสนะครับเสาร์อาทิตย์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวส่งนะครับ นี่ครับที่เด็ดอยู่นี่นะครับที่เด็ดอยู่นี่ครับ นี่ที่เด็ดอยู่นี่ นี่ครับยังบ่บอกครับที่เด็ดว่ามันยัง เท้าครับ มักไปจัก มือสองมือนะครับ นี่นะครับ <laughs> เสียง นี่นะครับพี่น้อง
บ่ฝนบ่ตกอึ่งก็ฮ้องค่ะ
นะครับ ตรงมันเข้ากันครับ ตกปลานาดินครับ ตกปลาซิวอ่าวอะไรนะครับปลาซิวอ่าว ของทาราชครับ อันนี้เป็นห้ำ อ่อนนะ
มีสูตรบ่ค่ะหรือว่ากะๆเอาเลยค่ะ
สูตรกะกาเลยครับ เอาตามสะดวกครับ จังได้ไปกินก็แล้วครับปลาค้นหมานครับค้นหมาน
เบ้อ
มักเหนียวแต่ห้ามหลาย
ครับบักเหนียวก็ใส่ห้ำไม่หลาย ลงมันเข้ากันก่อนครับ หอมครับ
หอมรำเหรอคะ
หอมรำ นี่ครับ ตรง
ตรงของใหม่ได้อันเก่าที่ความว่าเราปิดอยู่เลย
เยี่ยมกันแล้วค่ะ
อาจจะ เลอะนิดนึง ห้ำเป็นห้ำอ่อนนะครับ มาครับทีเด็ดครับ นี่นะครับ นี่ครับ
เรื่องอารามค่ะ
น้ำบักตาลครับ แม่บ้านคั่นมาให้เรียบร้อยครับนี่คือน้ำบักตาลนะครับ น้ำบักตาลครับ หอมสดจะครับเลยปะครับ
น้ำตาลใส่ต้มตาลใส่เลย
น้ำบักตาลครับ นี่นะครับ
น้ำตาลลงเอาแป้งลงค่ะ
โรยลงไปครับ
ค่ะ น้ำตาลที่เรา
เชื่อมคันเชื่อมปะ
ฮะ
เอาเข้มมาเลย
คั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อค่ะ
มันพอดีเลยได้ล้างไปแล้วเด้
เหลืองค่ะ
ต้มใส่ของใหม่ของเก่าความสมติดเลย
หอมหอมค่ะ ส่วน เนื้อตาล
นี่ครับพี่น้องครับ
ที่เราคั้นแล้วเป็นซี้ค่ะ
เอาลงไป
เป็นเศษค่ะ
ตรงนี้เทหายได้นะปะ
จะขาวๆจักหน่อยค่ะ ต่างจากที่เราตอนที่เรายังบ่ได้คั้นค่ะ
หอมมีปะ
นี่ค่ะ อันนี้เราก็บ่เอาเด้อค่ะ เนื้อมัน
หอม
นี่ครับหอมแห้งครับ
น้ำตาลก็ซี้ค่ะ เดี๋ยวผสมเหยื่อค่ะ
น้ำบักตาลครับ
หอมห่วยๆเลย
ย้ำนะครับน้ำตาลนะครับ
เราก็เอาเศษฝอยนี่ออกค่ะ
น้ำบักตาลบ้านเฮานี่นะครับ
การซุปการซุป
ตาลสุกครับ
เนี่ยนะคะ
พอแล้ววะ
ข้นๆหอมหอมค่ะ ตาเฮ็ดขนมตาลค่ะ
หอมครับ
ไม่เหนียวเลยใช่ไหม ผสมน้ำ
ค่ะ หลังจากเรา คั้นเอาน้ำเนื้อตาลแล้วนะคะ
ว้ายังหอมเลย
เราก็จะมากรองนะคะ
อีกสักหน่อยได้หนึ่ง
กรองเอาพวก
หน่อยหนึ่งครับ
ฝุ่นตะกอนจั่งซี้ค่ะ พวกใยจั่งซี้ค่ะ
หอมว่ะ
ใยของ
ไปแล้วเนาะ
ไปอีก
ตาลนะคะ เอาออก เอาแต่เนื้อตาลค่ะ เอามากรองค่ะ มันก็จะข้นนะคะ
นะครับ
ข้น สุดท้ายแล้วเราก็บีบเอาเลยค่ะ อุ๊ยๆๆ เหี่ยๆๆๆ
พอแล้ว ไม่นี่แล้วนะ
หาที่ตัว หาที่
บีบออกเลยค่ะ ก็สิได้แต่เนื้อตาลกับน้ำค่ะ ถ้าบ่เอาน้ำ ถ้าสิเอาแต่เนื้อตาลก็
เป็นอันเรียบร้อยครับ
หาผ้าขาวบางค่ะ
พี่น้องครับ
มากรองเอาค่ะ
นี่นะครับ
ก็สิได้แต่เนื้อตาล
ที่หอมกินบักตาลครับ สูตรหวาน
มาติดตามเลยค่ะว่าเราสิเอาไปหมักจั่งใดค่ะ
ปลานิ้นปลาตะเพียนครับ หอมครับหอมหอมบักตาลครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ พอ ส่งให้เขากันแล้วครับกับมักไว้มือหนึ่งหรือสองมือครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เจอกันครับ นาดินครับเสาร์อาทิตย์นาดินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับนักสู้คนลองเขาหนุ่มโรงงานครับ รับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้นะครับเด้อเดี๋ยวรอเบิ้งเสาร์อาทิตย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ